ครับก็ ตอนแรกก็ เริ่มศึกษาใน ยูทูบ ไปเรื่อยๆครับก็ตอนนั้นยังแบบเพิ่งเข้าศึกษาการเทรดก็ดูคลิปไปเรื่อยแล้วก็เจอคลิป ยูทูบ จากพี่พลเนี่ยครับแล้วก็แบบมีคลิปเยอะมากแล้วก็พี่พลแบบไม่ได้สอนอย่างเดียวก็แบบเล่าถึงประสบการณ์ของพี่พลด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบประทับใจแล้วก็รู้สึกถูกชะตาด้วย ใช่ครับ ครับก็ตอนแรกไม่ได้ติดตามครับหน้าเพจแต่ว่า เออ เหมือนว่าพอแบบศึกษามาเรื่อยๆแล้ว เหมือนตัดสินใจแล้วว่าจะเรียนกับพี่พลอย่างเงี้ยก็มีไปกดติดตามหน้าเพจแล้วก็โหพี่พลก็คือ ลง เออ โชว์หน้าเทรดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถามว่าแก่ไหมคือตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่า ไอ้ pullback เนี่ยมันต้องดูอะไรบ้างพอดูก็ดูไม่รู้เรื่อง <laughs> ใช่ครับ อืม จริงๆผมก็มีดูไว้หลายที่นะครับ แล้ว เออแต่ที่อื่นมันก็จะเป็นพวกแบบ SMC อะไรพวกนี้เป็นเทรดยาวๆเทรดแต่ว่ารู้สึกว่าจริตตัวเองอะไม่อยากถือนานอยากจบไวๆแล้วแบบพี่พลก็คือสไตล์แบบจริตตรงกับตัวเองมากก็เลยเลือกพี่พลครับ ก่อนก่อนก่อนหน้ามาฝึกกับพี่พลก็คือมันไม่มีระบบเทรดของตัวเองเลยครับก็คือไปเรื่อยเปิดช่อง ยูทูบ เจอระบบเทรดนี้ได้บอกว่าได้ win rate เท่านี้เท่านี้ก็ลอง ไปเทรดตามแต่ก็ เทรดมั่วไปเรื่อยครับก็ไม่ได้แล้วมันไม่ได้แบบว่าตอนเทรดไม่ได้เทรดเฉพาะระบบนั้นระบบเดียวก็คือเราดูมาหลายระบบเรารู้สึกว่าเอ้ยหน้าเทรดนี้มันตรงกับระบบนี้ก็ซัดไปก็สุดท้ายครับตามสภาพไม่รอด อืมตอน เริ่มคลาส ก็คือเริ่มฝึกใหม่ตั้งแต่แรกก็พยายามแบบลบของเดิมออกแล้วก็ฝึกมาแล้วก็ตอนเรียนเนี่ยก็คือ ได้แบบ mindset เทรดสั้นมาซึ่งแบบไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าไอการเทรดสั้นเนี่ยมันคิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ พอใจครับแต่ว่า จริงๆตัวเนื้อหาคือดีเลยแล้วแบบ ที่ ยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็คือตัวเองนี่แหละ <laughs> ที่ยังทำการบ้านได้ไม่พอ ใช่ครับคิดว่าต้องฝึกอีกเยอะๆเลยครับ ที่อื่นก็คือเขาจะมีเป็นแบบ บอกว่าเนี่ย setup นี้ใช้อินดี้อะไรดูเข้าตามนี้หนึ่งสองสามแล้วก็เขาก็จะเปิด ว่า เนี่ยลอง backtest ดูเป็นยังไงโชว์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเรียนกับพี่พลนี่ก็คือพี่พลแบบบอกเล่าประสบการณ์เลยประสบการณ์ตรงๆจริงๆจากพี่พลว่าเนี่ยเวลาเจอแบบเนี้ยแก้ยังไง ตอนนั้นพี่พล รู้สึกยังไงแล้วทำยังไงถึงจะผ่านมันมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับพวก mindset การเอาตัวรอดในตลาดเราคิดว่าที่สำคัญก็คือเรื่องการทำ backtest ที่จะได้ทำ backtest เยอะมาก ใช่ครับ ซึ่งมันฝึกเราให้พัฒนาจริงๆ นะครับ เออ เรื่องหน้าเทรดท่าไม่ตายของตัวเองอะครับเพราะว่าก็เคยได้ยินมาว่าเนี่ยเราต้องมีท่าไม่ตายหนึ่งท่าเทรดหากินท่านี้ตลอดชีวิตแต่ว่า มันยังหาท่าที่ถูกใจตัวเองไม่เจอแล้วพอไปลอง ท่าแบบ อื่นมาแบบลองหลายๆท่าแล้วมันไม่เห็นได้แบบเขาเลย แบบเขาเทรดได้ดี win rate ได้ดีได้ RR เยอะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาโฆษณาก็รู้สึกว่าตัวเองทำแล้วไม่เห็นได้แบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไม่มีความมั่นใจในหน้าเทรดนั้นไปเลยแล้วแบบเวลาโดน stop loss ก็ ไม่รู้ไม่เข้าใจว่าตัวเองโดนเพราะอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอมาเรียนกับพี่พลแล้วก็คือ อะได้หน้าเทรดหน้าเทรดพี่พลเลยที่พี่พลพรูฟมาแล้วว่าอันเนี้ย คือดีแล้วก็หลักๆเลยได้ฝึกทำ backtest ครับให้ตัวเองแบบมั่นใจในหน้าเทรดนั้นขึ้นนะครับแล้วเวลาโดน stop loss เนี่ยก็จะรู้ตัวเลยว่าที่เราโดน stop loss เนี่ยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเราหรือเป็นเพราะตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับแบบเหมือนมันรู้ว่าเป็นเพราะอะไรเราก็ไปปรับแก้ตรงนั้นได้อย่างเงี้ยครับ ครับก็โอ้พี่พลก็คือเริ่มมาตั้งแต่พื้นฐานเลยครับว่าตลาดเป็นยังไงเรื่อง session มีผลต่อการเทรดด้วยอันนี้ไม่รู้มาก่อนเลย <laughs> เพราะว่าแต่ก่อนก็คือเปิดกราฟมาก็ซัดเลยไม่ได้สน session เออแล้วก็ พวกต้องตั้งแบบ setting indie ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแบบหน้าเทรดต้องใช้อะไรระวังอะไรบ้าง แล้วก็แบบ ตอน ตรวจการบ้านตอนทำ backtest ส่งพี่พลก็คือพี่พลก็คือจะช่วยแก้แก้ข้อผิดพลาดให้เราเลยแล้วก็แบบบอกเสริมประสบการณ์พี่พลว่าเนี่ยเจอแบบเนี้ยเนี่ยมันเป็นแบบนี้ต้องแก้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ คิดว่าเพียงพอเลยครับแล้วถ้าเราฝึกหน้าเทรดให้คล่องแล้วอะจริงๆมัน มีจังหวะให้เทรดทุกวัน เราอยู่ที่เราว่าจะฝึกมันได้คล่องแค่ไหนใช่ครับ อืม คิดว่าได้เลยครับ เออตัววิดีโอ สอนมันจะ บอกค่อนข้างละเอียด แต่ว่า แต่แต่ถ้าในความคิดส่วนตัวคิดว่าจริงๆแล้วสิ่งหลักๆที่ ที่ได้จริงๆก็คือมาจากคลิปตรวจการบ้าน เป็นพวกคลิปตรวจการบ้านหลักๆเพราะว่าจริงๆตอนพวกเนื้อหาที่สอนก็คือมันสอนหมดทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่าพอมาเจอหน้างานจริงๆมันเหมือนแบบว่าจำไม่ได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าพอเจอตรวจการบ้านเจอเวลาที่นักเรียนคนอื่นเขาผิดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันมันจะจำจากตรงนั้นได้มากกว่า นะครับ โอเคครับก็ ก่อน เรียนคลาสแรกนะครับก่อนก่อนเรียนอะจริงๆผมรู้สึกกังวลมากเพราะว่า ตัว backtest ของตัวเองยังยังรู้สึกว่าทำได้ไม่ค่อยดี win rate ยังยังไม่ถึงที่ตัวเองพอใจ แล้วพอเห็นเพื่อนๆในคลาสก็แบบอุ๊ย win rate เยอะกันมากเทียบกับตัวเองแล้วน้อย น้อย ก็เลย ก็เลยมีความกังวลในส่วนนั้นแต่พอพอถึงข่าวที่พี่พลตรวจการบ้านให้ก็ก็รู้สึกดีครับเพราะว่าพี่พลก็คือบอกเลยว่าเนี่ย เราผิดตรงนี้เพราะว่าเราไม่ได้ระวังตรงนี้ ก็แบบเอ้ยทำให้ตัวเองมีความมั่นใจขึ้นเราแบบพอลองไปแก้ตามนั้นก็เอ้ย win rate ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างดีเลยจากตอนแรกที่กลัวโดนดุตอนนี้ก็ ไม่กลัวแล้วครับ พร้อมโดน <laughs> จาก ที่มีแฟนเพจมาบอกใน ในหน้าไลฟ์ที่บอกว่านักเรียนพี่พลเข้าได้แบบ stop สั้นเข้าแล้วพุ่งเข้าแล้วไป บอกบอกได้เลยว่าทำได้ครับ สั้นๆแค่นี้เลยทำได้ หลังจากเรียนแล้วการเทรดตัวเองรู้สึก ดีขึ้นจากก่อนหน้าที่ไม่ได้เรียนเยอะมากแล้วพัฒนาการก็คือ รู้ว่า ก่อนเทรดต้องทำอะไรหนึ่งสองสามสี่รู้ว่าจะเข้าต้องมีเงื่อนไขอะไรแล้ว ทำให้เรา บรรลุเอ่อการเทรดนั้น ได้ ตอนแรกกลัวพี่พลมากครับกลัวพี่พลดุพี่พลดูดุ แต่ว่าพอพอเข้าเรียนจริงถามว่าโดนดุไหมก็โดนดุ <laughs> แต่ว่าเป็นการดุที่ที่ไม่ได้น่ากลัวเลยครับก็คือพี่พลดุ ด้วยแบบความที่อยากแก้แก้นิสัยชอบสวนของเราแก้นิสัยที่เราชอบ ทำผิดอะไรต่างๆให้เราระวังเพื่อที่ให้เรา เทรดในตลาดนี้ได้ เนี่ยครับแล้วพอ พี่พลก็เอาจริงพี่พลใจดีนะครับเวลาคุยเล่นอะไรกับพี่พลก็คือสนุกสนานเฮฮาแบบเพื่อนๆในคลาสถามพี่พลเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็โอ้พี่พลก็คือแนะนำตอบ ได้ดีมาก นะครับ โอเคครับ ก็จริงๆคิดว่าต้องถามถามตัวเองก่อนว่าจริงๆเราชอบสไตล์การเทรดแบบไหนถ้าคำตอบมันคือการเทรดสั้น แล้ว จริตตัวเองคือเป็นแบบพี่พลเลยอย่างเงี้ยคิดว่ายังไงก็ต้องมาเรียนครับแนะนำเลยเพราะว่าเราก็จะได้ skill การเทรดสั้น mindset อะไรต่างๆ พวกนี้การเข้าคมเข้าแล้วพุ่งอะไรอย่างเงี้ยเราได้แน่นอนครับ นะครับ ก็จริงๆเรื่องหน้าเทรดอะครับผมคิดว่าเออถ้าคน รู้ว่าหน้าเทรดนั้นต้องเทรดยังไงอะไรเงี้ยมันก็สอนคนอื่นได้แหละแต่ว่าสิ่งที่ไม่ได้อะก็คือ ประสบการณ์ของคนที่ใช้หน้าเทรดนั้นมาซึ่งพี่พลก็คือ มีประสบการณ์ กับหน้าเทรดเนี่ยมาหลายปีมากๆ แล้วสิ่งที่เขาให้เราได้ก็คือ ไอตัว วิธีการคิดวิธีการแก้ปัญหาถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้เราเจอตลาดแบบนี้ เราเจอข้อผิดพลาดแบบเนี้ยเขาจะมีวิธีแก้ให้เรา ก็ฝากถึงรุ่นน้องนะครับ backtest ทำมาเถอะทำเยอะๆมันดีต่อตัวเราครับ แล้วก็ท่องไว้ห้ามสวนห้ามสวน